รู้หรือไม่ ถ้าลด ละ เลิกกินน้ำตาลแล้วผิวจะดีขึ้น ถ้ายังไม่รู้ รู้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ เพราะน้ำตาลจะเข้าไปย่อยสลายโปรตีนที่ส่งผลโดยตรงต่อความอ่อนเยาว์ของผิว แล้วรู้ไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราในวันที่เราหยุดกินน้ำตาล คลิปนี้ป้าแตมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าแตจากเพจลืมแก่โดยป้าแตค่ะ ตั้งแต่เด็กๆ ป้ามั่นใจว่าทุกคนต้องเคยได้รับคำเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับเหล้าและยาเสพติด แต่ป้ามั่นใจว่าน้อยคนจะได้รับคำเตือนไม่ให้ไปยุ่งกับน้ำตาล และน้อยคนยิ่งกว่านั้นที่รู้ว่ามันอันตราย แล้วบอกกับตัวเองว่าอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะน้ำตาลคือยาพิษ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายบ้างในวันที่เราหยุดกินน้ำตาล อันดับแรกเลย รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของเราจะลดน้อยลง เพราะอย่างที่บอกเอาไว้ตอนต้น น้ำตาลจะเข้าไปย่อยสลายโปรตีนที่ส่งผลโดยตรงต่อความอ่อนเยาว์ของผิว ลดน้ำตาลเท่ากับลดอายุนะคะ ถ้าคุณลดน้ำตาล โอกาสที่คุณจะเป็นโรคหัวใจลดน้อยลงกว่าสามเท่า คุณจะพบว่าตัวเองนอนหลับง่ายขึ้น สนิทมากขึ้น และสดชื่นมากขึ้น เพราะการกินน้ำตาลทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายเพิ่มขึ้น ซึ่งจะไปรบกวนการนอนหลับของคุณ การลดน้ำตาลจะช่วยรักษาสมดุลระดับพลังงานของคุณในแต่ละวัน ใครที่ง่วงนอนง่าย ทำอะไรนิดหน่อยก็หมดแรง ลองลดน้ำตาลดูนะคะ การลดน้ำตาลยังช่วยให้สุขภาพช่องปากของคุณดีขึ้น โอกาสที่จะฟันผุก็น้อยลง นอกจากนี้ยังลดกลิ่นปากที่เกิดจากสภาวะหินปูนด้วย ถ้าคุณกำลังต้องการลดน้ำหนัก แน่นอน การลดน้ำตาลช่วยได้อยู่แล้ว ในเชิงวิทยาศาสตร์แล้ว ยิ่งคุณอายุมากขึ้น แทนที่คุณจะชื่นชอบความหวานของน้ำตาล ต่อมรับรสของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะรับรู้และชื่นชอบรสหวานของผักผลไม้ได้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เองจะช่วยลดแคลอรี่ได้ดีมาก ร่างกายของคุณจะเผาผลาญไขมันมากกว่าคาร์โบไฮเดรต ช่วยลดน้ำหนักและขจัดไขมันที่คุณไม่ต้องการ ถ้าคุณเป็นไมเกรน การลดน้ำตาลจะช่วยลดความถี่ในการเป็นไมเกรนได้ เพราะน้ำตาลที่น้อยลงจะช่วยให้สมองโล่ง โปร่ง สบาย ไร้ความขุ่นมัว การกินน้ำตาลมากเกินไป ส่งผลต่อการเรียนรู้และความจำ แรกๆอาจจะแค่หลงหลงลืมลืมเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้ายังกินน้ำตาลอย่างต่อเนื่อง มันจะส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพในการสื่อสารกับเซลล์สมอง ถ้าคุณมีปัญหาทางเพศอย่างตายด้าน หมดอารมณ์ หมดความต้องการ การลดน้ำตาลจะช่วยคุณได้ เพราะน้ำตาลที่มากเกินไปจะไปปั่นป่วนยีนที่ควบคุมการผลิตเอสโตรเจน และเทสโทสเตอโรนในร่างกาย ฮอร์โมนพวกนี้แหละที่ส่งผลเรื่องของความต้องการทางเพศ แต่อย่างไรก็ตาม การหักดิบไม่กินน้ำตาลเลยก็มีผลเสียเช่นเดียวกัน คุณอาจจะมีสภาวะดิ่งเนื่องจากขาดน้ำตาล ในน้ำตาลมีสารกระตุ้นอย่างโดพามีนและเซราโทนิน ที่จะไปกระตุ้นให้รู้สึกมีความสุข เวลากินน้ำตาลหรือกินเค้กเราเลยมีความสุขเป็นพิเศษ แต่ถ้าไม่ระวัง เราจะกลายเป็นคนติดหวาน ซึ่งบางทีมันก็ไม่ต่างอะไรจากการติดยาเสพติดเลยนะคะ การมีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตน้อยเกินไป ยังส่งผลต่อระดับพลังงานของร่างกาย และสภาวะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ ซึ่งคุณจะรู้สึกเหนื่อยๆ ซึมๆ ช้าๆ จนกว่าร่างกายจะปรับสมดุลได้ คุณต้องการน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้สมองและกล้ามเนื้อทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าวันนี้หักดิบไม่กินน้ำตาลเลย คุณจะพบว่าตัวเองโฟกัสทำงานได้ยากมากๆ และบ่อยครั้งจะส่งผลให้กล้ามเนื้อเมื่อยล้าหรือปวดได้ สุดท้ายน้ำตาลมีทั้งประโยชน์และโทษ กินมากไปก็เป็นโทษ ไม่กินเลยก็เป็นโทษ ดังนั้นกินแต่พอดีพอดี และกินอย่างมีสติกันนะคะ ไม่ได้เป็นหมอแค่เป็นห่วง อยากชวนสาวๆลืมแก่ทุกคนมามีสุขภาพที่ดีกันค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดติดตามป้าแตด้วยนะคะ หรือที่อยากเริ่มต้นดูแลตัวเองแบบง่ายๆ ป้ามีกลุ่ม มือใหม่หัดปั่น by ป้าแต เรียนเชิญนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ